เรื่องหนึ่งนะที่สำคัญคือคือปัจจุบันธรรม ปัจจุบันอารมณ์ และความรู้สึกตัวนั่นคือปัจจุบันธรรม คือธรรมะที่เกิดขึ้นแตกสลายไป ในบทพระสูตรเรื่องปัจจุบันธรรม เรื่องภัทเทกรัตตสูตร สูตรว่าด้วยการมีชีวิตอยู่วันหนึ่งคืนหนึ่งที่เจริญ ที่เราได้สวดเวลาทำวัดเช้าบ้างทำวัดเย็นบ้าง ท่านกล่าวว่าอดีตผ่านไปแล้วไม่มีอนาคตยังไม่มายังไม่มี ปัจจุบันเป็นธรรมปรากฏเกิดขึ้นดับไป หมายความว่าอดีตนั้นได้หายไปแล้ว ทุกๆขณะที่ดับไปเกิดและดับไป เป็นอดีตที่ดับไปแล้ว ที่ได้หายไปแล้ว ทีนี้เราเรียนรู้ที่จะจดจำเรื่องราวต่างๆประสบการณ์ชีวิต คนเราก็มักจะตกอยู่ในสัญญาอารมณ์ คือนั่งอยู่ดีๆ ก็คิดถึงคนรักคนชัง คิดถึงความสำเร็จความผิดหวัง คิดถึงอดีตเก่าๆ ก็คิดไป เขาเรียกว่าการคิดด้วยความเพลิดเพลิน คิดด้วยความเพลิดเพลินว่าเราเคยเป็นนั่นเป็นนี่ เคยได้เคยเสียเคยสุขเคยทุกข์นะว่าคิดหลงว่ามีตัวตนในอดีต คือเรายังละตัวตนไม่ได้นะ เราก็คิดถึงเรื่องเก่าๆที่เราเคยได้ผ่านพบมา จะเรื่องอะไรก็ตามที่เราคิดแล้วเพลิดเพลินไปใจเป็นทุกข์ เกิดความเศร้าความอาลัย สิ่งเหล่านั้นเรียกว่าคิดด้วยความหลงเพลิดเพลิน ว่าตัวเราเป็นนี่เป็นนั่นในอารมณ์ หรือว่าหลงไปในขันธ์ทั้งห้าที่ดับไปแล้วในอดีต แล้วเราก็คิดถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คือความหวังของเรา เราจะเป็นนั่นเป็นนี่ เราอยากได้นั่นได้นี่ หลงเพลิดเพลินไปในอารมณ์ทางใจที่ปรุงแต่งขึ้น เราเป็นนั่นเป็นนี่ไปเรื่อยๆ เรียกว่าหลงว่ามีตัวเราในอนาคตที่จะเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็เกิดความกังวลในอนาคตส่วนใหญ่ก็เป็นความกลัวความวิตกกังวลใจ ความลังเลสงสัยไม่แน่ใจอารมณ์ อารมณ์ต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นเพราะเรานึกถึงอนาคต แต่ท่านตรัสว่าอนาคตยังไม่มา ทีนี้ปัจจุบันธรรม ผู้ใดเห็นธรรมที่เป็นปัจจุบัน ปัจจุบันธรรมที่เกิดขึ้นดับไป ปัจจุบันนัง ธรรมที่เกิดขึ้นดับไป คำว่าปัจจุบันเกิดและดับ ถ้าจะอุปมาพอใกล้เคียง คำว่าปัจจุบันธรรมเหมือนเข็มวินาที เกิดแล้วก็ดับไป เคลื่อนไปเรื่อยๆ ปัจจุบันธรรมนั้น เป็นสิ่งที่เราควรกำหนดรู้ว่าอะไรเป็นรูปเป็นนามนะ ภาษาธรรมะอะไรเป็นรูปเป็นนาม ธรรมชาติใดเกิดขึ้นและดับไป ปัจจุบันธรรมเกิดขึ้นดับไป เช่นเสียงเกิดเสียงดับ ตาเกิดตาดับ จมูกเกิดจมูกดับ กายเกิดกายดับ ใจเกิดใจก็ดับ มีลักษณะเกิดขึ้นดับไป เกิดดับอย่างรวดเร็ว ในทวารทั้งหก นั่นคือปัจจุบันธรรมที่ทุกๆท่านควรจะกำหนดรู้อารมณ์ปัจจุบัน เมื่อเราได้มีความรู้ ได้มีญาณความรู้เกิดขึ้น ได้เห็นปัจจุบันธรรมเกิดและดับไป เราควรจะทำเช่นนั้น เนืองๆ ควรจะสั่งสม ควรพอกพูน ควรอบรม ควรทำเนืองๆ ซึ่งปัจจุบันธรรมนั้นเกิดและดับไป เกิดและดับไป เราจะเข้าใจธรรมะ เราจะเข้าใจถึงอดีต อดีตที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร เราจะเข้าใจอนาคตว่าการอนาคตเกิดขึ้นอย่างไร และจะเข้าใจคำว่าปัจจุบันการ ความเป็นปัจจุบันเกิดขึ้นอย่างไร เมื่อเรากำหนดปัจจุบันอารมณ์ ปัจจุบันธรรมที่เกิดขึ้นดับไป เมื่อเราพัฒนาสติปัญญามากขึ้นนะ เราก็จะทราบถึงอดีตเกิดดับไปอย่างไรนะ และก็อนาคตเกิดดับไปอย่างไร แม้ปัจจุบันก็เกิดดับไปอย่างไร เราจะทราบกาลทั้งสาม สัมมาทิฏฐิเป็นผู้รู้จักกาลทั้งสาม คือรู้อดีต รู้อนาคต และรู้ปัจจุบัน ก็เรียกว่าผู้มีสัมมาทิฏฐิ ผู้ที่เข้าใจปัจจุบันอย่างท่องแท้ก็จะพบกับเป้าหมายที่ว่าวิปัสสนาสู่การพ้นทุกข์ และผู้เข้าใจปัจจุบันแท้ๆ จะเข้าใจว่าความทุกข์เกิดขึ้นได้อย่างไร และความดับทุกข์เป็นอย่างไร ผู้ที่ไม่เข้าใจอย่างท่องแท้ แต่ได้กำหนดปัจจุบันเสมอ จะมีความทุกข์ลดน้อยลง ดังนั้นนะ การปฏิบัติธรรมของเรา เราต้องทราบว่าจะต้องทำอย่างไร เราปฏิบัติอย่างไรให้ถูกต้อง สำคัญตรงนั้น ถ้ายังไม่ถูกต้อง ก็ฝึกให้มันถูกต้อง เมื่อถูกต้องแล้วก็ทำให้มาก เจริญให้มาก ทำเป็นนิจ ทำเนืองๆ เพิ่มพูนไว้ ท่านจึงตรัสว่าความเพียรเป็นกิจที่เราต้องทำวันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ วันนี้แหละเป็นความเพียรที่เราต้องทำ เพราะว่าความตายเราไม่ทราบ ความเป็นและความตายเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง ความตายอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้นนะ เป็นไปได้อย่างง่ายดาย คนเราเวลาจะตายก็ตายง่ายๆ เราคาดไม่ถึงว่าเราจะตาย เวลาที่เราจะตาย หรือว่าความตายไม่แน่นอน เราจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ความตายนั้นแน่นอน จึงควรจะกระทำความเพียรเสียแต่วันนี้ พระพุทธเจ้า หรือว่ามุนีผู้สงบ คำว่ามุนีคือพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย มุนีผู้สงบผู้มีความสุข มีสันติสุข มีความสงบในใจแล้ว กล่าวสรรเสริญว่าการเป็นอยู่ของคนเราที่อยู่วันหนึ่งคืนหนึ่งนะเห็นปัจจุบันธรรม เห็นความเกิดและดับไป เป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งที่เจริญ ภัทเท พัฒนาเจริญ ภัทเทกะ วันหนึ่งคืนหนึ่ง ราตรีหนึ่ง คำว่าราตรีหมายวันหนึ่งคืนหนึ่ง หมายความว่าวันและคืน เอกะนะ เอกรัตตังนะ วันหนึ่งคืนหนึ่งของคนที่กำหนดปัจจุบัน เห็นความเกิดดับเจริญ คือดีกว่าคนอยู่ร้อยปี พระพุทธเจ้าสอนนางปตาจารา คนอยู่ร้อยปีไม่เห็นปัจจุบันธรรมเกิดและดับ สู้คนอยู่วันเดียวไม่ได้ ดังนั้นพุทธพจน์ท่านทรงชี้ให้เราทำอย่างไรเดินตามอย่างไรให้ถูกต้อง นี่ก็ฝากให้จับประเด็นตรงที่ปัจจุบันธรรม สิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติสำคัญที่สุดคือปัจจุบันธรรม ปัจจุบันธรรมคือสิ่งที่เกิดขึ้นดับไป เป็นรูปเป็นนาม อันหนึ่งก็คือจิต อันหนึ่งก็คือฝ่ายรูปธรรม อาศัยกันและกันเกิดขึ้น เกิดทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ เกิดแล้วก็ดับไป เขาเรียกว่าปัจจุบันธรรม ถึงแม้ตัวรู้ก็เป็นรูปกับนาม ถ้าไม่มีรูปนามก็เกิดไม่ได้ ต้องอาศัยกันและกันเกิด ถ้าไม่มีร่างกายมันก็ไม่มีหรอก มันต้องอาศัยรูปวัตถุ อาศัยกันและกันเกิด ต้องเป็นสองอย่าง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าวิญญาณเกิดเพราะนามรูป นามรูปเกิดเพราะวิญญาณ อาศัยกันและกันเกิด เหมือนประทีปกับน้ำมัน เหมือนแสงสว่างของตะเกียง ต้องอาศัยน้ำมันด้วย ถ้าไม่มีน้ำมัน ตะเกียงก็ไม่มีแสงสว่าง ต้องอาศัยกันและกันเกิด ตัวจิตหรือวิญญาณเราก็ต้องอาศัยกันเกิดเหมือนกัน